ด้านหน้านะครับ เป็นเรือ น่าจะเป็นเรือเหล็ก แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันยังวิ่งได้อยู่หรือเปล่า หมายถึงแล่นได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลองเดินไปดูข้างล่างกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผักตบชวาคือแบบหนามาก หนามากเหมือนกับสนามบอลเลยอะครับ คือแบบหนาจริงๆ แต่ถ้าเกิดมีลมพัดนะครับ มันก็จะลอยออกไป แล้วก็จะเห็นแม่น้ำแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้คือลอยออกไปบ้างแล้ว แต่ว่าฝั่งนี้คือแบบหนานุ่ม <laughs> หนาเต็มเลย ด้านรอบนะครับ รอบๆนะครับออกมาขี่จักรยานแบบนี้นะครับ ช่วง ช่วงเช้า ที่ผมออกมาปั่นจักรยานช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ แต่ที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย <laughs> เป็นช่วงเช้าครับ อากาศมันก็จะเย็นครับ ลมพัด เพราะว่ามันยังเป็นในช่วงของ หกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่ง แต่ว่าแสงแดดเนี่ยก็เริ่มออกมาแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิด เก้าโมง สิบโมงไปแล้วนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือแบบแดดเปรี้ยงเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ